Please open up your heart ได้โปรดเปิดใจให้ฉัน I just wanna be your boy ฉันอยากจะเป็นผู้ชายของเธอ boy ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงเด็กผู้ชายนะคะ แต่ก็สามารถใช้หมายถึงว่าผู้ชายเฉยๆก็ได้ โอ้โห แล้วมาขอ ฉันอยากจะเป็นผู้ชายของเธอ โอ้ย หัวใจจะวายไปแล้วอีกเกิดใหม่ตายแล้วฟื้น โอ้ยเขินอะ I'll be your boy ฉันจะเป็นผู้ชายของเธอ โอ้ย ลูกตื้อว่ะ เจอลูกตื้อเข้าไปป้าจะตายแล้วเนี่ย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อาตานะคะ จะมาแปลเพลงของ TREASURE นะคะ เพลง Boy นั่นเองที่เพิ่งออกมาใหม่กันนะคะ จริงๆ เพลงนี้เนี่ยตาก็ฟังหลายรอบนะคะ ดู เอ็ม วี เสร็จแล้วก็ไปตามดูไลฟ์ของเด็กๆ โอ้ยป้าหัวใจจะวายนะคะ สูดยาดมดูไว้แล้ว โอ้ย เด็กสมัยนี้นี่มันเก่งเนาะ <laughs> มาเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ
넌 마치 beautiful danger 쳐다볼 수 없어.
You're like beautiful danger เธอเป็นดั่งภัยร้ายที่สวยงาม I can't look at you ฉันมิอาจแม้แต่จะชายตามองเธอได้
너무 눈부신 halo 눈을 가려봐도 숨겨봐도
Hello too bright เพราะรัศมีของเธอมันเจิดจ้าเกินทน Even if I close or hide my eyes ส่องสว่างแม้ว่าฉันจะหลับตาหรือปิดบังดวงตา
넌 정말 different 헤어날 수 없어.
You're so different เธอช่างแตกต่างจากคนอื่น I can't get out of it ฉันโงหัวไม่ขึ้นแล้ว
터질 듯한 내 heartbeat 불을 질러 더.
My exploding heartbeat หัวใจฉันเต้นแรงดังระเบิด Set a fire oh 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 more oh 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 เต้นแรงจนมันจุดไฟขึ้นมาในหัวใจ ไฟลุกโชนยิ่งกว่าเดิม
Oh no, 온통 머릿속이 messed up, yeah. 오늘따라 미치겠어.
Oh no, my heart is all messed up. โอ้ไม่ ตอนนี้สมองฉันตื้อไปหมด I'm going crazy a lot today. วันนี้ฉันจะเป็นบ้าไปทั้งวัน
You're so beautiful 말하고 싶어.
You're so beautiful I want to say เธอนั้นช่างสวยงาม ขอบอกให้รู้เลยตรงนี้
눈을 마주친 순간 이전에 난 몰랐었어 나의 type. 넌 정말 special treasure.
I didn't know my type ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าชอบผู้หญิงแบบไหน You're so special treasure เธอช่างเป็นสมบัติล้ำค่าที่แสนพิเศษ
Yeah, I'm gonna be the one 너를 원해.
Yeah, I'm gonna be the one ใช่เลย ฉันจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเธอ คำว่า the one นะคะ หมายถึงว่าคนที่ใช่ คนที่แบบคนนี้แหละ หนึ่งเดียวเท่านั้น คนที่ใช่สำหรับฉันนะคะ I want you ฉันต้องการเธอ
운명이었던 것처 Yeah.
Like it was meant to happen ราวกับว่ามันเป็นชะตาลิขิต
수많은 사람들 속 너만 보여.
All I can see in the crowd is you ท่ามกลางผู้คนมากมายนั้นฉันมองเห็นแค่เพียงเธอ
I can make you happy. 난 꼭 너여야만 해, girl.
I can make you happy ฉันทำให้เธอมีความสุขได้นะ It's gotta be you girl จะต้องเป็นเธอเท่านั้นสาวน้อย
맘을 열어줘. I just wanna be your boy.
Please open up your heart ได้โปรดเปิดใจให้ฉัน I just wanna be your boy ฉันอยากจะเป็นผู้ชายของเธอ boy ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงเด็กผู้ชายนะคะ แต่ก็สามารถใช้หมายถึงว่าผู้ชายเฉยๆก็ได้ โอ้โห แล้วมาขอ ฉันอยากจะเป็นผู้ชายของเธอ โอ้ย หัวใจจะวายไปแล้วอีกเกิดใหม่ตายแล้วฟื้น โอ้ยเขินอะ โอ้ย I'll be your boy ฉันจะเป็นผู้ชายของเธอ โอ้ย ลูกตื้อว่ะ เจอลูกตื้อเข้าไปป้าจะตายแล้วเนี่ย
맘을 열어줘.
Please open up your heart ได้โปรดเปิดใจให้ฉันที
Be my, be my, be my girl.
Be my be my be my girl มาเป็นมาเป็นมาเป็นผู้หญิงของฉันสิ โอ๊ย I'll be your boy ฉันจะเป็นผู้ชายของเธอ
Be my, be my, be my. I just wanna be your boy.
Be my be my be my เป็นของเป็นของ I just wanna be your boy ฉันก็แค่อยากจะเป็นแฟนของเธอ แล้วมาขอกันตรงๆอย่างนี้อุ้ยฟังไป เขินอะ
지금 막 지금 막 눈이 멀어버릴 것만 같은.
Right now right now ในตอนนี้ณเวลานี้ My eyes might go blind ดวงตาฉันอาจต้องพร่าบอดไป
숨 막히는 아름다움.
I'm so addicted to you, I can't control.
Breathtaking beauty เพราะความงดงามที่แทบหยุดลมหายใจฉัน I'm so addicted to you can't control ฉันคลั่งไคล้เธอมากเหลือเกินไม่อาจควบคุมได้
코끝에 당긴 너의 향기 불장나는 것만 사랑으로 채워 열기.
Your scent touches my nose กลิ่นของเธอสัมผัสจมูกฉัน Stop playing with fire fill with love fire หยุดเล่นกับไฟก่อนขอเล่นกับไฟรักแทน โอ้ย คือท่อนนี้น้องเขาแบบจังหวะแรปเขาดีมากเลยอะรู้สึกว่า จังหวะดีนะเป็นคนที่แบบแรปจังหวะแบบแบบ flow ดีจังเลยอะ
열기. Running and running and 너 위해서라면 난 전부 다
I'm running and running and ฉันกำลังวิ่งไปวิ่งไป If it's for you ถ้าต้องทำเพื่อเธอ
전부 다 걸어 Ride or die.
I risk it all ride or die แม้ถึงตายต่อให้เสี่ยงแค่ไหนก็ยอม สำนวน ride or die นะคะ แปลว่าแบบต่อให้เสี่ยงแค่ไหนก็ยอม หรือว่าให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ แล้วก็สามารถหมายถึงว่ายอมตกทุกข์ได้ยากด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
운명이었던 것처럼
Like it was meant to happen ราวกับว่าเป็นชะตาลิขิต
Yeah, 수많은 사람들 속 너만 보여.
All I can see in the crowd is you ท่ามกลางผู้คนมากมายนั้นฉันมองเห็นเพียงเธอ
I can make you happy. 난 꼭 너여야만 해, girl.
I can make you happy ฉันทำให้เธอมีความสุขได้นะ It's gotta be you girl ต้องเป็นเธอเท่านั้นสาวน้อย โอ้ยชอบความชอบท่อนนี้จังเลยอ่ะ I can make you happy มันรู้สึกว่าเขามีความตื้ออ่ะ คือไม่ใช่แค่บอกว่าฉันจะเป็นฉันจะเป็น แต่เขามีความแบบว่า sell ตัวเองขายตัวเองว่าเนี่ยให้อยู่กับฉันแล้วเธอมีความสุขนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเหรอ
맘을 열어줘. I just wanna be your boy.
Please open up your heart ได้โปรดเปิดใจให้ฉัน I just wanna be your boy ฉันอยากจะเป็นผู้ชายของเธอ I'll be your boy ฉันจะเป็นผู้ชายของเธอ
맘을 열어줘.
Please open up your heart ได้โปรดเปิดใจให้ฉันที
Be my, be my, be my girl.
Be my be my be my girl มาเป็นมาเป็นมาเป็นผู้หญิงของฉันสิ I'll be your boy ฉันจะเป็นผู้ชายของเธอ
Be my, be my. I just wanna be your boy.
Be my be my be my เป็นของเป็นของเป็นของฉัน I just wanna be your boy ฉันก็แค่อยากจะเป็นแฟนของเธอ
어디서든 빛나 너는 나의 여왕.
You shine everywhere เธอส่องสว่างไปทุกแห่ง You're my queen เธอเป็นดั่งราชินีของฉัน
I'm alright for you. I'm alright or die for you, girl.
I'ma ride for you ฉันจะยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอ I'ma ride or die for you girl ฉันจะยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอเลยที่รัก
Baby, I'll be yours. Baby, I'll be yours.
Baby I'll be yours ที่รักฉันจะเป็นของเธอ
But you're so far away.
But you're so far away แต่เธอนั้นช่างไกลเกินเอื้อม
이젠 맘을 열어줘.
Now please open up your heart ได้โปรดเปิดใจให้ฉันที I'm gonna be your boy ฉันจะเป็นผู้ชายของเธอ
Be my, be my, be my girl.
If it's the way I feel it ถ้าความรู้สึกของเราตรงกัน
Be my, be my, be my. I just wanna be your boy.
Be mine be mine be mine มาเป็นมาเป็นมาเป็นของฉัน I just wanna be your boy ฉันก็แค่อยากจะเป็นผู้ชายของเธอ
필요 없어 나와 손을 잡고 run.
I don't need anything hold my hand and run ฉันไม่ต้องการสิ่งใดจับมือฉันไว้แล้วออกวิ่งไปด้วยกัน
Treasure.
맘을 열어줘.
I'm gonna be your boy.
I'm gonna be your boy ฉันจะเป็นผู้ชายของเธอ เพลงนี้นะคะ ตอนแรกที่กดเข้าไปดู เอ็ม วี ด้วย sound ด้วยอะไรตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นเพลงแบบว่าดุดุอะไรอย่างงี้ แต่ว่ามาแบบตือตืออ่อนอ่อนแบบว่าฉันจะเป็นผู้ชายของเธอ ให้ฉันเข้าไปอยู่ในใจเธอนะ ว่าโอ๊ยตายแล้วเจอเด็กมาอ้อนแล้วยิ่งไอตา search ดูโอ๊ยตายเด็กๆอายุ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ปี ดิฉัน ยี่สิบแปด แล้วคือฉันรู้สึกเป็นป้าเลย แต่ว่าดีจังเลยอะแบบเออน้องๆเก่งเนาะเด็กสมัยนี้คืออายุไม่ถึง ยี่สิบอะเก่งมากเลยอะแบบมีความสามารถแล้วเราก็ดูเราก็แบบตอนนี้ป้านั่งไล่ดูทุกไลฟ์แล้วน้องไปขึ้น stage ที่ไหนอะป้าไล่ดูหมดเลยแล้วเมื่อเช้าตื่นมาก็นั่งดูลง story ก็ดูแบบตามนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้ตาแปลเพลงไหนอีกคอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตาหน่อยนะคะเนาะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ